ไป
เออ
กันที่ ทีมนักแข่งหมอนทองวิทยาซะหน่อย น้องๆนักกีฬาฟุตบอลเยาวชนเรียกว่าเยาวชนได้เลยเนาะเพราะน้องเป็นนักเรียนเด็กเนาะ
เยาวชนเล็กๆ 16
เชียร์ใคร
ทุกคนเชียร์ทุกคนเลยฉันเชียร์นักบอลทุกคนที่เป็นเยาวชน
อืม เขามีแบบเพื่อนๆในสตู
ค่ะ
ฉันเป็น F ฉันเชียร์ทุกคนแต่ฉันเป็น FC คนนี้
อ่ะเออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อ๋อโอเคโอเคเหมือนกับมีลูกแต่ละคนนี้ลูกคนนี้เยอะหน่อยเออ
เก่งจัง เราคนเดียวเออ ชอบมาก
<laughs> ฉันก็งงอ่ะยังไงบ้างเมื่อวันที่ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเขามาที่เนชั่นมาทำอะไร
ค่ะ ก็คือหมอนทองวิทยานะคะก็ได้มารับมอบทุนการศึกษานะคะจากมูลนิธิเนชั่นซึ่งมูลนิธิเนชั่นของเราเนี่ยไม่ใช่แค่ให้หมอนทองอย่างเดียวซึ่งที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาที่เราเปิดมูลนิธิมาเนี่ยเราก็จะลงพื้นที่ไปช่วยอุทกภัย
อืม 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 อืม
ไปช่วยชาวบ้านไปช่วยสังคมบริจาคนะ
อืม เออนี่คือบรรยากาศเออ
ใช่อันนี้ก็เป็นคุณฉายบุญนาคกับอาจารย์สกลแล้วก็
น
ทีม
้องๆ
หมอนทอง
ทีมหมอนทองวิทยานี่ครับเขาเขียนว่า Nation Group ขอร่วมยินดีและก็เป็นกำลังใจนะครับผมให้กับทีมหมอนทองวิทยาในทุกย่างก้าวนอกจากเรื่องของทุนในการสนับสนุนนะครับในเรื่องของฟุตบอลแล้วเนี่ยยังมีมอบทุนการศึกษากับน้องๆด้วย
อืม จ้ะ จ้ะ ใช่
นะครับผมอืม
ค่ะ ก็มาพูดคุยกันแล้วทีเนี้ยพอระหว่างพูดคุยเนาะก็จะมี
อืมอืม อ่า
story ที่น่าจับตาหลากหลายประเด็นใช่ไหมคุณฟี
ถูกต้องใช่ใช่อืม
ใช่ไหม อย่างที่สำคัญที่สุดทุกคนรู้จักหมอนทองจากอะไรเธอรถขนฝัน
รถขนฝัน
เออแล้วก็
รถขนฝันก็คือเหมือนกับรถ
สองแถวอ่ะเออ
รับส่งรถสองแถวรับส่งทั่วไปนี่แหละก็ story เขาก็แบบน่าตกใจอยู่เหมือนกัน
เออ
story ก็คือน่าตกใจเหมือนกันเพราะว่าคนที่เจ้าของรถเดิมเนี่ย
ค่ะ
คือเขาต้องการนำเงินตรงเนี้ย ไปเป็นรักษาค่ารักษาพยาบาล
ตัวเขาเอง
ตัวเขาเอง
อืม
ทางอาจารย์ทางโรงเรียนเขาเลยมองว่าเฮ้ยรถคันนี้มันพอที่จะพาน้องๆไปในการที่จะ
ค่ะ อืม
ไปแข่งขันกีฬา
ค่ะ
แล้วรถมันก็ใช้ได้เมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการช่วย
อืม เอาคนที่ป่วยเจ้าของรถด้วย
เจ้าของรถที่ป่วยด้วย
อืม อืม
มันก็เลยทำให้อาจารย์ตัดสินใจในการซื้อคันนี้มาแล้วในราคาที่ ไม่เกินตัวนึกออกไหม
เข้าใจ
แม้ว่าโรงเรียนเขามีรถตู้ก็จริงทุกคนแต่ทีนี้รถตู้มัน
ค่ะ มันขนไม่พอ
ขนไม่พอก็เลยแบบกลายเป็นว่ารถคันนี้ก็เลยกลายเป็นรถที่ใช้ในการไปแข่งขันทุกๆแมตช์
เออ อืม อืม
ตั้งแต่เมื่อ2 ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันแต่ทีนี้
ใช่ปัจจุบัน
ด้วยรถที่แบบ
สภาพอะเนาะ
ใช้คำว่าสภาพเลยอ่ะ
เออ อืมไม่น่า
คือเครื่องยนต์เอยต่างๆเอยนี่ทุกคนเห็นไหมในนี่คือเขามาจอดหน้าตึกเนชั่นของเรานะเนี่ย
เออ ใช่
คือรถก็คือเห็นก็คือเป็นรถสองแถวทั่วไปที่คันใหญ่ๆนี่แหละ แต่ทีนี้ด้านในโดยเฉพาะตัวเครื่องเนี่ย ไม่ไหวแล้ว
จะบินละ
ไม่ไหวแล้วจริงๆ
เออ
832695
อ่านเอาไงล่ะงวดนี้ เออ
1584
เออเธออย่าเพิ่งบอกเลขเยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันอ่านเฉยๆเขาบอกให้โทรหาใครก็ไม่รู้
อะไรอ อ่ะเอออ่ะ
นั่นแหละทีนี้คือด้วยความที่เครื่องยนต์เนี่ย คมชัดลึกของเรามีโอกาสสัมภาษณ์อาจาร
เออใช่ใช่ใช่สกล
ย์สกล อาจารย์สกลแบบ
กะ
exclusive เลยแบบอาจารย์คือรถของขวัญหลังจากนี้เป็นยังไงเพราะว่าจากที่ข้อมูลที่ได้มาคือเหมือนน้องจะแบบไม่แข็งแรงแล้วยังไงบ้างอาจารย์ก็พูดด้วยท่าทีที่แบบมีน้ำเสียงแบบเศร้าๆนะคือฟังแล้วก็ใจหายนะพออาจารย์เล่าให้ฟังว่าแบบเฮ้ยคือตอนนี้มันมีอยู่บางครั้งที่ไปแข่งปุ๊บแล้วรถดับ
เออเข้าใจ
เครื่องยนต์ก็จะหลุดแหล่ไม่หลุดแหล่อยู่แล้วคือแบบมันใช้คำว่าดับไปแล้วอ่ะ
อืมอืม <laughs> แล้วกลับมาใหม่
ก็แล้วก็คือแบบต้องเหมือนกับ
ปั๊มหัวใจ
เออ
อ่ะงั้นเรามีเสียงอาจารย์สกลอยู่เอาไปฟังเสียงอาจารย์สกลสักหน่อยค่ะ
นั่นแหละ เอาไปฟังเสียงหน่อย อืมอืม
คือก็ต้องขอบคุณเนี่ยโดยเฉพาะกองเชียร์แล้วก็กระแสที่มา
อืม
คือพวกเราเนี่ยผ่านสิ่งต่างๆมาอย่างมากมายเยอะแยะเลยล่ะ โดยที่ มันตอบไม่ถูกเลยว่าแต่ละด่านเป็นไงแล้วด่านสุดท้ายที่ยากที่สุดเลยคือนี่ด่านโซเชียลที่ ไม่รู้เขาคิดยังไงนะจะทำร้ายเราหรือจะส่งเสริมเราอันนี้สำคัญมากกระแสปีนี้นะของเจ็ดสีเนี่ย คนที่มาดูเยอะกันก็คือสุภาพสตรี เด็ก แล้วก็ตามด้วยคนชรา คือกลุ่มเนี้ยกลุ่มมากที่สุดเลยจากที่เราดูในสนามเนี่ยโอ้โห โดยเฉพาะสุภาพสตรีนี่เยอะเลยเขาบอกเขาไม่เคยดูบอล
เขาไม่ได้วัน
ขอดูครั้งนี้ครั้งแล้วก็ติดใจแล้วก็ดูต่อไปเรื่อยๆก็เราก็จะพูดเขาตลอดนะว่าอย่าหลงอย่าลืม คำว่าอย่าหลงอย่าหลงไปกับ อะไรที่มันไม่ใช่เป็นของจริง
ครับ
แล้วก็อย่าลืมคำว่าอย่าลืมนี่ก็คืออย่าลืมอดีตที่ผ่านมา
อืม
ที่เราเคยอยู่กันยากลำบาก
ครับ
แล้วก็สุดท้าย
อ่าค่ะประมาณนี้
อืม นั่นแหละประมาณนี้ที่อาจารย์ได้เล่าไว้คือบอกแล้วไม่ใช่แค่เรื่องรถเรื่องเดียว
ใช่ ใช่
ก็คือเล่าถึงหลากหลาย <laughs> ดราม่าด้วยเออ
เออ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 
นั่นแหละนะฮะ
จ้าประมาณนี้ใช่ไหมคะอ่ะพอมาถึงเนี่ย
อืม อืม
นอกจากนี้แล้วเดี๋ยวเราเปิดสภาพรถขนฝันให้หน่อยเดี๋ยวฉันอธิบายให้ฟังอ่ะ
อ่าได้ได้แม่ลองดูซิ
อ่ะ อ่ะโอ๊ตเปิดเลยจ้าเดี๋ยวฉันจะบรรยายให้ฟัง
เออเดี๋ยวให้คุณปูนเขาบรรยายบรรจายบรรจงจิตอ่า
เออ ใช่ใช่ใช่
อืมก็ขออภัยด้วย
เออ ใช่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในรถขนฝันกันบ้าง
อืม
ว่าในรถขนฝันเนี่ยมันมีอะไร คุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดเข้าไปดูในรถขนฝันนะ
อืม อืม
เราจะเห็นว่าข้างในเนี่ยส่วนมากมีแต่ค่อนข้างจะมีแต่ขยะ
เออ
เออมีขยะ แล้วก็น้องเนี่ยกินอยู่เหมือนอยู่บ้าน
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นมีเสื่อ
อืม
มีถังน้ำไอ้พวกขยะพวกนี้จะเป็นอาหารที่น้องซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อ แล้วก็กินอยู่กันเหมือนบ้านเลย
อืม อืม
มีรองเท้า
อืม
แล้วก็ มีน้องลืม AirPods ไว้ด้วยเห็นไหมก็คือเอาง่ายๆว่าอยู่แบบครอบครัวอยู่ด้วยกันเหมือนบ้าน จะบอกว่าทุกคนอ่ะ
อืม
มีฝันนะ
อืม
แล้วก็ ทำฝันได้สำเร็จเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะใช้ระยะเวลาอยู่
อืม
และนี่ก็คือสภาพรถที่คุณฟีบอกว่าจะใช้ได้ไม่ใช้ได้บ้างเธอรถมันเก่ามากแล้วว่า
ใช ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ไม่รู้ว่าวันไหนเนี่ยมันอาจจะดับแต่เข้าใจนะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีหลายคนเนี่ย
อืม
ก็มาสนับสนุนเรื่องรถให้ได้ข่าวว่าได้รถบัสคันใหญ่มา
อืม ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อืม
แต่ว่าคันนี้ก็ยังจะต้องใช้อยู่เนาะเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบ
ถูกต้อง
character signature ขับไปไหนใครก็รู้อย่างนี้ป่ะ
จริงจริงๆแล้วเนี่ยรถขนฝันเนี่ยอาจารย์ก็เล่าให้ฟังว่าคือ เป็นรถเหมือนกับให้น้องๆได้เป็นการตระหนักไปในตัวด้วยนะว่าแบบจริงๆแล้วเราเริ่มมาจากไหนแล้วความพยายามของเราไม่งั้นปุ๊บอะเดี๋ยวมันจะทำให้แบบเฮ้ยพอเขาเรียกว่าแบบ
จากไหน
เราได้อะไรที่เข้ามารวดเร็วอะ
ใช่ใช่ใช่
จะอาจจะทำให้ลืมตัว
ใช่ใช่
เป็นการสะท้อนเป็นการย้ำเตือนว่าทุกคนต้องสู้ ทุกคนต้องแบบ มีระเบียบวินัยต่อนี่คือนัยยะที่อาจารย์ยังคงใช้
อืม ค่ะ
รถขนฝันนั้นอยู่ซึ่งผมมองว่าเป็นแนวการสอนที่น่ารักแนวการสอนที่ดีแล้วก็หลังจากนี้เนี่ย
อืม น่ารัก อืมอืม ค่ะ
อาจารย์เองก็ จะเข้าไปช่วยพัฒนาทีมเยาวชนกับมาดามแป้งด้วยอืม
อุ้ยสาธุนะเพราะว่ายังมีอีกหลายโรงเรียนนะคะที่โรงเรียนเยาวชน่เนี่ยที่ความช่วยเหลือและการสนับสนุนเนี่ยยังไปไม่ถึง
ใช ใช
อ่ย่างเช่นอันนี้ก็เรียกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีที่จะพัฒนาทีมเยาวชนเพื่อให้เป็นแข้งทองทีมชาติแต่เธอมาส่งกำลังใจหน่อยนะคะหนึ่งในทีมหมอนทองเนี่ย
ถูกต้อง ใช่ ยังไงครับ
น้องป่วยเป็นไข้หนักมากเมื่อคุณปอกบ้านปุนชาวบรรยากาศนะคุณพ่อของน้องแตงกิ้วเนี่ยน้องปัญญาเนี่ยนะคะ
อืม อืม จ้ะ อืม
ก็คือเป็นเบอร์14กองการของทีมหมอนทองวิทยาเนี่ยแจ้งข่าวว่าลูกชายป่วยหนัก
ฮะ เออ
โดยเพจ Facebook นะคะของคุณพ่อเนี่ยเขาก็แชร์ภาพไงโพสต์ภาพมีภาพอยู่ใช่ไหมคุณโอ๊ต
อืมอืม อืม
เขาก็บอกว่า เนี่ยน้องแตงกิ้วนอนป่วยอยู่ในรถแล้วก็เขียนข้อความบอกว่าวันนี้ลูกอะไข้ขึ้นสูงขออนุญาตพักเพื่อพาไปหาหมอเนาะ
อ่าฮะ อืม พาไปหาพบไปพบแพทย์เออ
แล้วก็อดทนนะลูกลูกคือคนเก่งหาหมอกินยาเดี๋ยวก็หายนะแต่ไม่หายค่ะก็ต้องเป็นแอดมิดเนาะ
แอดมิดเพราะเอาจริงๆไข้ขึ้นสูงเพราะว่ามันมีหลากหลายประเด็นก็คือเรื่องของอากาศบ้างเรื่องของการพักผ่อนน้อยบ้างเรื่องของการซ้อมบ้างคือมันหลากหลายเรื่องนะฮะแต่ทีนี้คุณหมอวิเคราะห์
จริง ค่ะ โอ้
วินิจฉัยแล้วก็คือเป็นไข้